โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม WoT Tank Blitz กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กันในช่วง WoT On Week EP ที่ 47 นะครับ ก็ EP 47 อันนี้เป็นรอบที่ 2 นะครับ เพราะว่ารอบที่ 1 ผมอัดไปเมื่อวานนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าแย่มากนะครับ แพ้ทุกตานะ สำหรับ 47 รอบที่ 1 นะครับ ก็แพ้นะ ก็เลยแบบเดี๋ยว ก็คือทำใหม่ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่แย่มาก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็นะ เดี๋ยวเรามาอัดกันใหม่ดีกว่านะครับสำหรับ EP นี้นะ แล้วก็วันนี้เราก็จะเล่นโหมดสมจริงในกรีของ Q15 นะครับลืมบอกไปแล้วว่าวันนี้มีโหมดสมจริงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเล่นโหมดสมจริง แล้วก็เป็นกรี15 ไปด้วยนะครับ เป็นกรี15 เวอร์ชันผสมกับ Realistic คือโหมดนี้เราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เหมือนEP ที่ 45 นั่นแหละครับ ก็ผมอาจจะเน้นย้ำไปอย่างหนึ่งนะ ผมเพิ่งรู้วิธีใหม่นะครับ ก็คือวิธีการ tag เนี่ย ก็ทำการชี้ที่ศัตรูนะครับ ในมือถือหรือในคอมก็ได้นะ เนี่ยที่ศัตรูแล้วเรากด spot ครับ กด spot ศัตรูนะ กดโจมตีศัตรูอ่ะ มันก็จะขึ้นให้ประมาณสักวิสองวิประมาณนี้นะครับ ซึ่ง แย่ละ เอา ขอโทษนะเพื่อน เราล้างแค้นให้นายละ ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งมาแต่เขาไม่ได้ spot ไม่ได้กด spot เราก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ถือว่ามาเฉยๆนะ ถือวิ่งมาตาย วิ่งมา ฆ่า Type 84 นะ เอ้ย Object 84 Type 84 นะ Object ตอนนี้เราแคมป์กันนะ มีตัวอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งนะ น่าจะเป็น E50M spot แล้วก็ยิงเข้าไป1นัดนะครับ แล้วก็รอคอยดูรอบๆตัวไปด้วยนะครับ report 60 T O TP เดี๋ยวเมื่อกี้บอก AFK นี่หนึ่งนัด แล้วก็ tag ทีหนึ่งนะครับ ผมเป็นกดตัว T เนี่ย มันก็จะ tag มันก็จะเห็นประมาณสักวิสองวิได้นะ อันนี้กด tag ไว้ก่อน แล้วก็ จะ บุกกด please เอ้ย เรียบร้อย โอ้ย 700 ได้เลยเพื่อน สวยมาก โอ้ย ติดอะไร body block เหรอ hitbox tag ไปเล่นกันนี้กันดีกว่านะ และที่สำคัญคือความโกงของ PC คือเมื่อคลิกขวานะครับ มันจะล็อกให้นะ จนกว่าศัตรูจะหายไปใน map นะ อุ๊ย แย่ละ โดนล้วง แล้วก็ นี่ ตายไปว่ามีคนมาช่วยไหม สวัสดีเพื่อนช่วยหน่อย เอ้ยเพื่อน เราว่าจะตายก่อนปะ โอ้ยเกือบตายละ เสี้ยววินาทีนะครับ60 TP AFK ก็ report ไปตามระเบียบนะครับ ถ้ามาแบบนี้นะ เข้ามาเล่นแบบนี้เราไม่เล่นก็โดน report ไปตามระเบียบประมาณนี้ พยายาม peek ดูด้านบนนะ เหมือนจะเห็นหนึ่งตัวปะ ตรงนู้น tag ยิง ไม่โดน เรา tag ได้เรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะโกงเลยให้มันขึ้นเส้นสีแดงใช่ไหมเส้นสีแดงรอบตัวแล้วกด tag มันก็จะเห็นใน map นะครับ เพื่อนเห็นกันหมดนะครับ เห็นหมดเลย เพราะฉะนั้นก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ดี เดี๋ยวสักพักก็คงจะ nerf นะครับ เฮ้ย มาจากไหนนี่ เอ้า what เอ้ย คอน อะไรวะ โอ้โห โอ้ยอย่าช่วยช่วยช่วยเอ้ย อะไรวะ เอ้ยช่วยช่วยโอ้ โอ้โห ยับเยิน โอเคนะครับ จากเมื่อกี้ที่โดนล้วงมานะ ก็จะไปล้วงคืนนะครับ เราดูดีว่าถ้าเกิดว่าเราไปล้วงเขาเขาจะมีคนมาช่วยไหมนะครับ ซึ่งผมจะ หาจังหวะหาโอกาสครับ ผมจะไม่รีบ เห็นแล้วหนึ่งแท็ก หรือว่าจะอะไรกันยังไงนะครับ ถ้ามันซูมอย่างเงี้ย Q15 แท็ก แท็กเรื่อยๆนะครับ ทีมมันจะเล่นได้หรือไม่นะ ตายละหนึ่งตัว เดี๋ยวไป report ไม่ต้องห่วง ดินด้วย แค่ cap C ละ นี่ออกมาข้างนอกแล้วกด mark โอเค เดี๋ยวดูว่าเขาจะยิงกันไหมนะครับ183รอ183ยิงอยู่นะ มันจะมีความหวังอยู่นะครับ แต่คงหวังไม่ได้ หวังไม่มาก หวังมากไม่ได้ mark โอ้ยเขาเห็นแล้วแหละ เขาเห็นจุดแล้วนะครับ งั้นก็ถ้าเป็นอย่างนี้ผมไปช่วยเขาดีกว่านะ เราเสียเวลากันมามากพอนะครับ วิ่งไปช่วยดีกว่า อย่ายิงนะ ไปละเจอกัน ไปช่วยทีมดีกว่านะครับ ไม่มีประโยชน์แน่ๆเลย ดูดิ ข้างหลังมีกรี15นะครับ ไม่มีใครรู้ตัวเลยว่ากรี15อยู่หลังนะ ว่าเขาไม่สังเกตกันเลยนะครับ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะหนึ่ง กดแท็กด้วย ยิงไม่เข้านะครับชาลีแดนวิไซมา แต่ยิงให้ ยิงไอ้ข้างหน้าไปเลยไม่ต้องห่วงข้างหลังมันจัดการให้ มา ทำมุมไว้อย่าให้มันยิง รถใหม่ไม่ค่อยโอเคพูดไม่ทันขาดคำไปซะละ ยิงข้างหลังนะครับ หมุนได้หมุนได้มาร์ค จะมาช่วยไหม ต้องให้รออีกนานเท่าไหร่ถึงจะมาช่วยได้ ถอย ถอย อันนี้เหลือเป็นคอนเวย์คันเดียวครับ มาข้างหลังจริงๆด้วย โอ้ยน่ารำคาญเอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงเลยยิงเลย183เอาเลยเพื่อน เอาไง น่าจะไหวนะ ไม่ให้เรา183โอ้ยโปเกโต้65ยีเบ6,000ครับรีพอร์ต E50 ก่อนเลยมีอันเดียวซะด้วยนี่ตอนนี้ซุ่มค่อนข้างที่จะยาก ถ้าเขาแท็กเราเจอแล้วก็เราก็โดนเยอะอยู่อาจจะพีคขึ้นแค่ประมาณเนินนี้แล้วก็ ถอย รอ heavy spot heavy แบบแท็ก เงียบมาแล้ว ยิงถอยเลย แล้วก็รอ medium ขึ้น เล็งทาง medium ไว้นะครับผมกด A cap แท็ก มีจริงๆด้วยสินะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่เห็นแฮะ มาแต่เสียงเนาะ มาแต่เสียงจริงๆเลย A cap Skoda Sheridan เฮ้ย มันเห็นเราได้ยังไงวะ งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยไลน์ MT นะงงมากเลยมันยิงมาจากตรงไหนวะ แสดงว่าต้องพีคมาจากตรงข้างหลังหลังโบสถ์ น่าจะใช่นะ สวยหนึ่ง ตรงนี้เราปล่อยได้นะครับแท็กด้วย เฮ้ยหันยิงได้นี่หว่าตรงนี้ กด โอเค แท็กยิง ไม่เข้าโอเค โหมด realistic มันไม่เห็นอะไรเลยนะ ยิงต่อแล้วกัน ผมมั่นใจผมเชื่อใจ medium tank เนี่ย spot ถอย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 เขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราอยู่ไกลเกิน สวยมาก ไปอันนี้ไปช่วยมีเดียมดีกว่านะครับ มีเดียมทนมานานละ MC8 ไปแล้วเนี่ย ยิงใครเอ่ยยิงใครเอ่ย ไม่รู้นะอย่ายิงมั่วนะไม่คุ้มหรอกนะ IS8 โดนยิงอะไรไม่รู้เลือดเหลือนิดนึง เล่นลายกลาง แคปเหรอ สอดส่องสายตาให้ดีนะ อ๋อลีโอพาร์ดลีโอพาร์ดโอ้ยโอ้แม่นมากด้วย เก่งจัดเก่งจัดนะเก่งจัดนะเสียดายไม่ได้แท็กไว้ แท็ก ไปคุยกับร่างมะม่วง อุ้ยไอ้7แท็กโอ้ my god โอเคชีวิตสุดท้ายแล้วครับ หน้าสุดท้ายไม่ชีวิตสุดท้าย ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนนะ ใช่ดีแดนเลือดเต็ม หาไม่เจอนะครับ mark ได้ไหมตายคนตาย mark คนตาย mark ไม่ได้ด้วย มีลีโอยิงอยู่นะมองไม่เห็นว่ะแปลกมากเลย ลีโออยู่ไหน โอ้ลีโอมาแล้วประชิดแล้วด้วย ยิงเข้าไหมไม่เข้านะ54E1 คีก็1น่าจะพอยิงได้อยู่นะ ลีโอเนียนจริงไหมไม่เห็นลีโอเลยไม่เห็นลีโอโผล่ใน map แบบ ยิง reload ยิง อะไรเด่นมา อย่าให้ขายหน้าเอ้า ไม่ได้ยิง เมื่อกี้ปะ IS8 ได้พอปะ IS7 ด้วย ไหนๆก็ไหนๆนะครับอันนี้เราจะเล่นคันที่ค่อนข้างที่ จะโกงนะครับก็คือ Ford นั่นเองนะ คือ realistic เนี่ยมันไม่ขึ้นแผ่นเกราะนะครับไม่ขึ้นเป็นสีเนาะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับคือต้องยิงด้วยความรู้เท่านั้น นะครับไม่ใช่อยู่ๆยิงนะ ซึ่งก็คันที่รถถังแบบเกราะแบบ คือคาดเดายากเนี่ยจะได้เปรียบนะครับแต่ก็ที่สำคัญคือต้องว่องไวด้วยนะครับไม่ใช่เชื่องช้านะ ดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ 60 TP เนี่ยจุดอ่อนมันก็ ในโหมดนี้นะ ค่อนข้างที่จะผีเข้าผีออกนะครับตัวนี้นะ แต่ส่วน E100 เนี่ยมัน ดูง่ายมากเลย E100 นี่กระสอบทรายนะ T95 ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ แถม damage เวลายิงมันเราเห็นไอ้เสร็จอยู่ตรงนู้นนะ ลองไปตรงนี้สิจะมีคนผ่านไหม ผ่านก็เจอก็แท็กแล้วก็ยิง เงียบนะครับ มี B 1คน แล้วก็ศัตรูไม่โผล่ใน map ด้วยนะครับใน minimap ไม่เจอนะ เราเห็นคันวางแล้ว แท็ก เสร็จแล้วก็ยิง โอเคแล้วก็เราก็ถอยมานะถ้าเราเห็นแม้แต่นิดเดียวเราก็แท็กได้นะ ไม่ดูตัวเองเลย medium แย่อยู่ C โดน reload แล้วเดี๋ยวเข้าเลยไม่รู้จะโดนยิงหรือเปล่านะ โดนปะวะไม่โดนโอเค ยิง S7 กันไม่เข้าเลยฮะ เปิดลูกทองยิงได้นะ อันนี้คือยิงไม่โดนครับยิงได้แต่ยิงไม่โดนนะ แล้วก็เข้าเลย ต้องเข้าละ แท็กหนึ่งทีเฮ้ย ขอ WT ดีกว่า หวง ตัวนี้สต็อกนะครับ1,600โอ้สต็อกคู่เลยนี่หว่า แท็ก ยิง tier ต่ำก่อนดีกว่านะ โอ้เล็งตีตะขาบด้วย เอ้าโอ้ขอโทษไม่ อย่า ไม่ อย่า ไม่ต้องช่วยชีวิต โอ้โหไม่ทันขอโทษ ชีวิตนั้นไม่ทันวะ มันจะล้างแค้นเอง ตัวโน้ตแท็ก มี183ด้านขวานะครับ คันวังเราตายไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ STI แท็ก เล็งดีๆ ได้ยินเสียง150ขึ้นเดินหน้าแท็ก หนึ่งยิง ให้มันโดนๆสิเพื่อน ทำอะไร แท็ก ยิง ต้องชนละ ตีนะครับแตกไป ลาก่อน หัน คันวังคันสุดท้าย ไปนู่นอยู่ข้างหลังนู่น ยิง แล้วก็แท็ก แค่นี้แหละ ไม่ได้ยากนะโหมดนี้นะ โหมดนี้เล่นง่ายมากนะ แต่ที่สำคัญคือ อีเวนต์ Gold Rush ไม่มีผลสำหรับอีเวนต์นะครับ ก็คือถ้าเล่นด่านนี้มันก็จะไม่ได้อีเวนต์นะครับ แค่นั้นเลยนะ โอเค ก็สำหรับWoT(B On Week EP ที่ 47 รอบที่ 2 นะครับ ก็ต้องจบไว้เท่านี้นะ โอเคถือว่า EP นี้ค่อนข้างที่จะดี นะครับ ดี แล้วก็เดี๋ยวรอบหนึ่งผมลบทิ้งนะครับ แย่มากนะทีมระดับ พระการเลย ทีมระดับแย่ระดับพระการนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันสัปดาห์ถัดไป ก็สวัสดีครับ